สวัสดีครับจากโตโยต้านนทบุรีสาขาบางใหญ่ วันนี้มีโปรดาวน์ศูนย์มาให้ถึงหน้าบ้านหน้าวัดเลยนะครับ วันนี้มีโปรดาวน์ศูนย์มาให้ถึงหน้าบ้านหน้าวัดเลยนะครับ
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทางเจ้าอีกฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ
ดาวศูนย์จริงเหรอ ฟรีดาวน์จริงเหรอ จริงเหรอ จริง
ไม่รู้ ไม่รู้ อะไรอ่ะ ไม่รู้ ทุกคน
ทุกคน ทุกคน
เซลล์ตัวจริงอยู่นี่ครับ
แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเซลล์ตัวจริงอะ
ลูกค้าสามารถสแกนค้นหาผมได้เลยครับ หรือสามารถเข้าเช็คได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช เซลแมนดาต้า ได้เลยนะครับ
มาไปจองรถกัน ไป